เฮ้ยพรุ่งนี้ว่างเราไปทำอะไรกันดีไหม
ดีเลยเราว่างอยู่พอดี
ได้ดิ ไปไหนอ่ะ
ได้เฮ้ยแต่เธอเห็นผู้ชายตรงนั้นไหม
ไม่
เหมือนเขาแอบมองเราอยู่
ไม่หรอกมั้ง
อ่านักเรียนนั่งที่เรียบร้อย
เอาแล้วขอทำความเคารพอาจารย์
นักเรียนร่วมทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
อ่านักเรียนนะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแคลคูลัสกันนะครับ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ขอบคุณมากที่ตั้งใจฟังแล้วก็ทำความเคารพอาจารย์
นักเรียนร่วมทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
อ่าอย่าออกนอกห้องก่อนครูออกนะ
หลังเลิกเรียน
อ๋อ วันนี้ที่โรงเรียนตอนเที่ยงมีคนมองอยู่ด้วย
ไม่น่ามีอะไรหรอกลูกน่าจะคิดไปเองแหละ เอ้ยแต่วันนี้ลูกมีเรียนพิเศษนะไปเรียนก่อนไป
เอาละนะคะนักเรียนวันนี้จะมาเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับแคลคูลัสหรือว่าโรงเรียนมีสอบจะได้ระวังตัวไว้ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากนะ ให้เรียนเตรียมตัวไว้ให้ดี
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คือครูให้ศึกษาด้วยตัวเองใช่ไหมครับ
ได้
ครับ
งั้นครูไปเข้าน้ำวันหนึ่งนะ
นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นมันคนตอนเที่ยงนี่หว่า
เฮ้ย
แต่มันไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งน่าจะบังเอิญหรอก
มั้ง
ช่างมัน
เออช่างมัน
ไม่มีอะไรหรอก
น่าจะไม่มีอะไรหรอก
ฮ่อฮ่อฮ่อ คุณโดนผมเล่นแล้วสินะ
เฮ้ยน้องสาว น้องสาวลืมกระเป๋าตังค์ไว้อะ เดินทางปลอดภัยนะ
พ่อพ่อ เรื่องพิเศษนะกลับบ้าน
โอเคได้ไป
วันถัดมาที่เซ็นทรัล
สวัสดีครับคุณผู้หญิงสนใจจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมของพวกเราไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไว้วันหลังดีกว่านะคะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่คิดชอบทำพวกเราไหม ได้
ได้
เฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงไปไปไป
คุณตำรวจค่ะคุณตำรวจคะ
แกไม่มีสิทธิ์
เอาชีวิตรอดตำรวจตำรวจช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผู้ชายสองคนนี้ คิดจะจับกุมผม ตอนนี้ไม่รู้คุณตำรวจช่วยผมด้วยคุณตำรวจ
รับทราบ ฮัลโหลฮัลโหลมาที่เซ็นทรัลหน่อยมีคน ต้องการล่วงละเมิดผู้หญิง
เออไปเข้าคุกไป เนี่ยทำอย่างนี้ก็เข้าคุกไป บ๊ายบาย
เราไม่น่าทำอย่างนี้เลยเพื่อนเออทำไมวะ
พ่อผิดชอบครับพ่อผิดชอบครับ ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบครับคือวันนี้ครับตอนที่ผมไปเที่ยวกับ เอ่อที่ชอบครับคือตอนที่ผมเอ่อพวกพวกหนูไปเข้าห้องน้ำอ่ะพอหนูออกมามีโจรสองคนอ่ะใครก็ไม่รู้อ่ะวิ่งไล่ตามผมดีนะตำรวจเห็นพอดีก็เลยจับได้
แล้วตอนนี้คิดชอบอยู่ไหน
ตอนนี้เหรอที่ชอบที่ชอบ เอ่อล้มอุบัติเหตุตอนนี้อยู่กับคุณครูครับคุณครูกำลังทำแผลให้อยู่คุณครูที่ไปเที่ยวที่เซ็นทรัลพอดีครับคุณครูเขาเห็นก็เลยพาไปที่ห้องพยาบาลของเซ็นทรัลครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อพ่อเราไปหา พ่อพ่อพ่อน่าจะอีกสักไม่นานนะเดี๋ยวพี่ช่องก็น่าจะกลับบ้านนะครับ
นี่
ผมผมตกใจมากเลยพ่อ ผมพ่ออยู่นะผมผมผมไปก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ